Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส
สวัสดีผู้ชมที่ติดตามทุกท่าน วันนี้ที่อำเภอเมืองนราธิวาส วันหยุดสบายๆ ได้เจอกับนักท่องเที่ยวคนเก่งคนสวยมาเที่ยว มาพักผ่อนจากต่างจังหวัด เดินทางมาประทับใจที่นราธิวาสด้วยอาหารอร่อย บรรยากาศดี ผู้คนอัธยาศัยไมตรีพร้อม เลยถือโอกาสแนะนำนราธิวาสชวนเพื่อนมาเที่ยวมาฟังกันครับ เขามาเจออะไรบ้าง
ครั้งนี้ครั้งที่สี่ค่ะ แล้วก็ เดิมอยู่หาดใหญ่อะค่ะ แล้วก็แฟนมารับตำแหน่งที่นี่ก็เลยติดตามแฟนมา แต่โดยส่วนตัวแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มาฉีดวัคซีนค่ะ สามครั้ง แล้วก็อันนี้คือครั้งที่สี่ค่ะ <laughs> มาติดตามแฟนมาค่ะ แล้วก็แล้วก็มาเที่ยวด้วยส่วนหนึ่ง
โอเค
ค่ะ ผู้คนน่ารักค่ะอบอุ่น เหมือนเป็นร้านข้าวนี่เหมือนว่าเขาเห็นว่าเราเป็นคนต่างถิ่นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบเอ่อน้องมาจากไหนเออเป็นอ่าไทยพุทธใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้การต้อนรับอย่างดีใช่ค่ะ
อ่าเขาถาม อืมครับ
อาหารที่ว่าเป็นเป็นข้าวแกงที่ว่ามีปลาปลาชื่อช่างปลาทอดนะคะอร่อยมาก แล้วก็ข้าวยำแล้วก็เป็นโรตีแต่ออค่ะ
อืม
มาต
อืมทานแล้วไม่อ้วนนะครับคุณ
<laughs>
น้ำหนักเท่าไหร่ฮะตอนนี้
ตอนนี้น้ำหนักห้าสิบสี่แล้วค่ะ ขึ้นแล้วค่ะอ้วนแล้ว กินกาแฟมิเตอร์แมนนะคะ
อ่า
สองวันแล้วค่ะเลยจะบอกว่าต้องมาสัมผัสเองค่ะ มันอยากจะบอกไม่ได้น่ากลัว เราเองก็เป็นคนที่เสพเสพข่าวเสพสื่อมา แต่ถ้ามาสัมผัสเองแล้วมันจะอีกมิติหนึ่งมันอาจจะเป็นแค่ส่วนน้อยค่ะแต่ถ้าได้มาสัมผัสเองแล้วจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะ
ครับ
มันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นนะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ให้เปิดใจค่ะ แล้วลองมาสัมผัสดู กับข้าวเอยผู้คนเอยก็ยังน่ารักค่ะ ไทยพุทธมุสลิมคืออยู่ด้วยกันได้
ครับ
ไม่ได้ว่าแบ่งแยกใดๆค่ะ ที่ชอบก็เป็นน่าจะเป็นถ้าสายกินก็ต้องแนะนำเป็น <laughs> ของกินค่ะ แล้วก็เมื่อวานได้ไปพระตำหนักพระศรีราชนิเวศ
อ๋อ ครับ
ยังคงความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไปป่าภูโตแดง
โอ้ยเก่งเลยไป
ค่ะ ก็ยังรู้สึกว่ายังร่มรื่น แล้วก็มันไม่ได้เปลี่ยวไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่ที่ข่าวข่าวออกไปมันแค่มุมหนึ่งส่วนหนึ่งอะค่ะ แต่ในความเป็นนราธิวาสเป็นสามจังหวัดชายแดนนี้ยังยังคงอบอุ่น อยากให้ลองมาเที่ยวกันดูค่ะ เปิดใจแล้วจะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ ไม่ได้เหมือนที่เรารับรู้ซะทั้งหมดนะคะ ว่าอัธยาศัยเหมือนเนี่ยค่ะเหมือนเวลาไปทานข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ตามร้านอะไรเงี้ยเขาจะเห็นว่าเราเป็นเป็นคนต่างถิ่นเขาก็จะให้การต้อนรับเหมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะเออลูกมาจากไหนลูกกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักค่ะ
อ่ะ อ๋อน่ารัก
มีแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเขารู้ว่าเราเป็นคนต่างถิ่นเขาก็อยากจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีอะค่ะ ให้การต้อนรับแบบอบอุ่น น่ารักค่ะ อาหารก็อร่อยชอบชอบกินยังพากลับสั่งทุกครั้งที่มาก็ยังสั่งกลับไปที่หาดใหญ่ลองขอบคุณเจ้าบ้านเจ้าภาพที่ให้การต้อนรับต้อนรับอบอุ่นทุกครั้งที่มาค่ะ ขอบคุณค่ะ
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Film Channel รายการ